นี่หกแต้ม
ไอ้ที่ความจริงแล้วห้ามจริง
ชนะดิครับ แล้วรอบเนี้ยก็จะชนะมึงด้วย
มันต้องนั่งแล้วยึดเลยเนี่ยเส้นยึดเลย
ผมมีแต่มือปืนผมบอกเลย
เจ็บว่ะเจ็บที่โครงเฉยเลย
หมดเลยอะเมื่อกี้
แต้มตั้งสามลงแล้วปองจบสองแต้มจบเลย
หมดไม่ขึ้น แป้งทอดเห็นบอลมันลอยแล้วเออเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออสพี่ออส
ห้ามจริงแล้วกัน
ต้องช่วยผมเอ่อไอ้อันดาไป
เงิน เออดาจับกล้อง
มีมีพี่อีทมีพี่เรืองใช่ปะ
ล่อเลยเต็มที่คนเองเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นออฟคนหนึ่งอันดามาจับพี่ออฟมาอันดาจับพี่ออฟนี่เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลย
เฮ้ยอย่าทิ้งนี่เฮ้ยเฮ้ยแต่บอลเทคนิคนะ
เพื่อนดายิงแม่นจัด
ซ้อมไงได้ซ้อมที่โรงเรียนแล้วมีพี่ดิวคุม
อ๋อเหรอซ้อมที่โรงเรียนด้วยใช่ไหม
เออแล้วเรียนเทพศิรินทร์เนี่ย
ยิงพี่พลยิง
อืม
ยิง
ซ้อมเลิกเรียนเขาซ้อม
เรียนเทพนนท์นี่ใช่ไหม
เทพนนท์เนี่ย
ท่าแม่งเหมือนท่าผมเลย
สมัยก่อนเหรอ
เออเมื่อกี้มันขึ้นท่าเนี้ยพี่เคนแม่งช้างแล้วขึ้นมาวาง
ไออาทิตย์อะ
แต่ตัวมันเล็ก
ไออาทิตย์น้องเองอะเหมือนเองอยู่
ก็คือถ้าถ้าผมก็บอกมันแล้วว่า
ต้องต้องปล่อยบอลเบา
เออถ้าทรงมันทรงเดียวกัน
โอ้ยได้
อ่ะวิ่งวิ่ง
ว่า
อยากได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูจะงัดขึ้นโทษโทษ
ได้ไปอย่ารีบจับ อย่ารีบจับดูคน
อย่า ดูบอลลอยคนเดียวกูยาว
ใส่เพื่อนว่าง
เออไม่เหมือนกัน
พี่เคคิดดูขนาดผมยาวนะ
เสือหน่อยดี
ยืนโดนสูง
ผมโดนประจำเลยอ่ะ
มันตกโดนที่
มันจะโดนสกิปก่อนที่เราจะได้ขึ้นน่ะมันชอบ
ใช่
และขนาด
โดนปัดนิดๆหน่อยๆอ่ะ
เพราะว่า
ตามอายุตามอายุ
เขาจับสูงข้างบนสูงมากเขาเห็นปุ๊บ
ใช่
ก็เล่นผมผมมันก็
ขนาดผมท่าสูงอย่างนี้นะพี่
มา
โดนพี่ต้องอะ
ตะกี้นิดเดียวเราก็วางไม่ลงแล้ว
ก็อย่ากระโดดเยอะ
พี่ต้องเอาไปจากมือเลยผมจับปุ๊บพี่ต้องดึง
ต้องพยายามยืนชูต
พอพยายามยืนชูมากๆมันก็
มือกลายเป็นว่าทั้งมือ
เรา
ไอ้นี่อีก
ทั้งตัวผมอยู่ค้างกลางอากาศ
ก็ไม่มันมันไม่ไม่ไม่เหมือนที่เราเล่นมันคือมันมันเราติด
โอ้โหไงเขาเก่าประสบการณ์เยอะอย่างเงี้ยไหม
เราจำ
จำเออใช่
คนแต่คนที่คนที่ยืนชูตน่ะไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
แล้วก็มันยืนชูตเสร็จแล้วยังมันพอคนเขาโดดมาก็ไปต่อได้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยพี่
แต่คือเราจำเนี่ยเราติดว่าเราจำเรา
บอลอย่างนั้นนะแต่บอลอย่างนั้นนะ
ปลายเท้านะแต่ว่าลูกที่ผมด่า
จำหนีมือเราสูงใช่ไหมเรายืนนี่
ถ้ายิงปลายเท้าอ่ะไม่มีปัญหาเลย
ลูกที่มันลูกที่ผมด่าคือมันยืนท่าเนี้ย
แต่ว่าถามจริงๆนะ ผมว่า
แล้วมันก็ยืนจดอย่างเงี้ยแล้วมันก็
ไม่ไปหัดยืนจำยืนชูตธรรมดาแต่แรกสบายแล้ว
ยิงเหมือนไอ้ลูกหนูอ่ะ
ใช่
นะ
ยิงไปนั้นคือไม่ใช่นะ
เออ
ไม่แต่แต่ว่า
ใช่แล้วมัน
มันต้องย่อ
ยืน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 ชูเมื่อก่อนที่เราเล่นแต่เวลาเล่นอ่ะ
แล้วมันเป็นท่ายิงแบบ คือผมบอกมันมึงอะกำลังยิงแบบขี้เกียจ
เวลาเล่นจริงมัน
เนี่ยยิงย่อแบบพี่ออสสุด
เพราะว่ามันโดนปิดแล้วยืนชุดทีเจอพุ่งปุ๊บก็
แต่ไม่มันแต่แต่ผมไปเจอ
บล็อกเลย
ไม่ต้องย่อเยอะไม่ต้อง
บางคนมันเล่นแม่งเล่นเลยเล่นเร็วไง
ไม่ได้ย่อ
ใช่
ไปจับปุ๊บก็คือ
น้อย
เนี่ยยิง
จะยืนชูตก็คือผู้ทหารที่ว่ามึงไม่มากูก็
แบบ
ใช่
ถีบออกอย่างเงี้ยรอจังหวะไงนอกจากว่าไอ้พวกเนี้ยคือพวกไม่ไม่พวกรอจังหวะพวกโดดสูงยืนชูตเนี่ยพอจะชูตแต่พวกกระโดดเนี้ยมันก็ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน
ใช่
และและลูกและลูกไหนที่มันยิงไม่ลงแล้วมันชอบตั้งมือไว้เลย
ไอ้พวกยืนชุดจริงมันต้องคล่องมันต้องไวมันแบบ
ยืนชูตแข็งแรง
คือตั้งไว้รอก่อนแล้วก็ผลักไปแบบดื้อๆ
มีจุดว่างปุ๊บแล้วมันไอ้นี่เลย
แต่เราอะคือเราแข็งแรงคือคือจำจำอะมันมันก็ต้องนิ่งอะคือเราจำ
อายุน้อยอยู่อายุน้อยอยู่ภาษานี้
ใช่
เรานิ่งมันก็ค่อยปล่อย มันก็ได้สูงขึ้นอีกหน่อยนึง
เนี่ยเห็นปะ ลูกนี้มันกระโดดผลัก
แต่ทีนี้เราติดเราจะไปยืนชูตอะเราไม่ได้
ขาลอย
ใช่ไหม
ใช่
ถึงว่าพอสามแต้มมาถ้าเรามึงจำมันจะไม่ถึงเป็น
ลูกออกมือไปรู้เลยลูกลงไม่ลง
step เดียวเออสอง
ถ้ามันเริ่มแรงเยอะ
step
ใช่ใช่
มันต้องมายิงยิง
ใช่ไหม
step เดียวคือ
ถ้าถ้าถ้ามัน
จับแล้วก็ยิง
ลูกมันหมุนมากนะจะไม่ค่อยลง
ยิงเลย
มันมันจะปล่อยลูกหมุนน้อยๆอ่ะ เวลาลอยในอากาศแล้วลูกไม่ค่อยหมุน
นี่เราติดว่ายังไงก็กระโดด
แต่ปล่อยยังไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยสุดมืออะไร
เออกระโดดขาคู่ประจำหนึ่งสองกระโดด
อ่าอันนี้
ถ้าสุดมือมันต้องมั่นใจสุดมือ
ขาคู่ขาคู่
มันเล่นบาสเหมือนคนมั่นใจแต่มันไม่มั่นใจอะพี่เจนมันมันนึกออก
ทำไมเหมือนกูกันผม
เวลา
ไหมมันมันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแต่ว่ามันไม่มั่นใจในจังหวะตัวเอง
ข้ามไป มันข้ามไปมันไม่มองห่วงมันมองคนจ่ายอะ
สิบ สิบเอ็ดต่อสิบ สิบเอ็ดต่อสิบสิบเอ็ดต่อสิบ
สังเกตอะไรเนี่ยมันข้ามไปหาคนจ่ายอย่างเดียวเลย
คือผมอะ
คนเขาก็รู้ดิเขาก็รู้เขาก็ดักทางดิ
อย่างอย่างผมข้ามอะผมมองห่วงก่อนเลยนะ
เออต้องมองห่วงแล้วค่อยใช้ใช้เหลเอา
หรือไม่ถ้าไม่มองห่วงก็คือก่อนข้ามก็ต้องมองไว้ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ย
ก็ใช่ เออต้องมองคนไว้ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ต้องมีแบบต้องเซนส์เลยนะเหมือนขับรถแหละ
เนี่ยดูดิมันชอบจดจ้องเขา
แต่มันยิงดีขึ้นเยอะนะสมัยก่อนมันเลี้ยงดีอยู่แล้ว
ใช่มันเลย
เลี้ยงดีอยู่แล้ว
แต่จังหวะที่เล่นถ้าเล่นในเกมมันจะเล่นไม่ได้นะต้องไปยืนไปยืนแค่นั้น
สามวิ
เอาทรงอันดาไปเล่นแบบอาทิตย์อะพอดีเลย
มันต้องเข้าออกเข้าออกไง
ตัวใกล้ๆกัน
แต่ทีนี้กว่าจะออกนี่มันก็ใช้พื้นออกเยอะนะกว่าจะวิ่งอะอยู่ข้างในออกไปนู่นอะ
ใช่มันต้องสลับ
นอกจากว่ามาอยู่ตรงขอบนู้นแล้วก็ที่ว่าพลิกเข้าพลิกออกไปพวกเซนเตอร์อะที่มันยืนน่ะ
เล่นตรงเดียวกับพี่อะมสองมสาม
แต่พอเราเราเราก้าวเราก้าวหลับก้าวแกจะออกข้างนอกอะ
แข่งมมมสามแตกห่วงนะพี่ก็แตกห่วง
นอกจากเดินตัดไปตัดมา หรือก็โฉบ
มันจะใช่มันจะยืน center มันยืน
เรียบพี่ออน
นิด
แล้ว
มาเตะขา
เดียวนะ
ไปยืน
เออ เออ
โดดทำไมไม่เอาไม่เอาขาบังเลยทีนี้ลูกมันไม่แรง
เร็วๆเขาเร็วๆ เกมเดินอยู่เร็ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยพี่
ไม่ไม่ยิงพี่ไม่ยิง
ถึงนี่
สามนะสามนะ
ลองไหมล่ะ
เดี๋ยวยิงสาม
อีกแล้วไอ้กล้อง แหลมว่ะ
ลูกโคตรหมุนโคตรสวยเลยอะ
ข้อมือดี
เฮ้ยพี่ก้อง
ๆโอ้โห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 
อะไรอ่ะ เออ
ลูกพี่กูเดี๋ยวฮู้อยู่แล้ว
เกมเกม เกม
กลัวเดี๋ยว
แหมขอแล้วไม่ลง
เล่นเลยเล่นเลย
ไอ้นาย
ด้วย
ไอ้นาย
เออ
เมื่อกี้ไม่น่าหมุน
เล่นเลยเล่นเลย
น่ายก
เฮ้ย
ยก